แล้วคุณไอซ์ครับอย่าง topic ปัจจุบันที่ฮอตๆคือมีอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนสัญชาติอยากจะย้ายประเทศคุณไอซ์มีความรู้สึกนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะหนูหนูอยากแบบว่าไปทำงานต่างประเทศอยากใช้ภาษาอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้เก่ง
อืมไม่ได้แบบเพราะว่าเบื่อประเทศไทยใช่ไหมครับหรือว่าไง
ก็ก็เบื่อนะ
เนาะเนาะทำไมอ่ะไหนไหนลองลองมีแบบปัญหาสำคัญเลยครับทำไมถึงอยากไป
ก็ ก็แบบว่ารู้สึกว่าถ้าอยู่ที่นี่เราก็มีโควิดใช่ไหมคะอยู่ที่นู่นก็โควิดก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดไปเปลี่ยนประเทศย้ายไปอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่า
เนาะเพราะว่าประเทศเรามีระลอกสามประเทศอื่นเขาเริ่มเปิดประเทศกันแล้วใช่ไหมอันนี้ความรู้สึกผมเนาะตอนแรกคือ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าที่อื่นเริ่มแบบเริ่มเปิดแล้วถ้าเกิดเราไปที่นู่นเราก็ยังมีโอกาสแบบได้ภาษาแล้วก็แบบได้ทำงานด้วยถ้าเกิดอยู่อยู่ที่นี่เราไปไหนไม่ได้เลยแล้วก็แบบงานก็ทำไม่ได้
ใช่คือเนาะเนาะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคุณไอซ์อยากไปเมื่อกี้ฟังสวีเดนมาสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วมีประเทศในฝันไหมครับ
ก่อนหน้านี้เคยอยากไปอเมริกาค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่อเมริกาที่ที่ที่เมน
เมนพี่จบบอสตันแมสซาชูเซตส์ติดกับเมนครับเมนเป็น duty free city ใช่ไหม
ตอนแรกลงโปรแกรมไป internship
แล้วยังไงเอ่ย
แล้วเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักก็เลยต้องยกเลิก
ไป internship อะไรคะเล่าได้ไหม
อ่า เกี่ยวกับพวกโรงแรมค่ะ
อ๋อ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 เข้าใจแล้วตอนนั้นก็เคยวีซ่าก็ไม่ทำให้แล้วเราก็กลัวด้วยแหละเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบยกเลิกแทนแล้วตอนนี้ก็เลยแบบดูเรื่องเกี่ยวกับการไปเรียนเอ่อไป work work and study ที่ออสเตรเลียค่ะ
เอ่อให้แนะนำนะเอาตรงๆนะพี่เรียนอเมริกามาพี่เรียนออสเตรเลียมาใช่ไหมถ้าเกิดแนะนำ <sighs> น้องไปที่ออสเตรเลียเพื่อจุดประสงค์อะไรก่อน
อ่าไปเรียนภาษาค่ะ
ต้องการได้ภาษาหรือต้องการอะไร
ต้องการได้ภาษาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับอยากจะกลับมาไทยต่อไหมหรือว่าจะยังไงเอ่ย
ยังไม่อยากกลับมาไทยค่ะอยากแบบเรียนไปเรื่อย
เพื่อเพื่อที่จะอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมจุดประสงค์คืออยากจะอยู่ที่นั่นใช่ไหมณวันนี้ที่คิดไว้แบบนั้นใช่ไหม
ๆก็ณวันนี้ที่คิดก็คือแบบอยากไปเรียนก่อนถ้าเกิดว่าได้ภาษาเราก็อยากจะแบบหาทางที่จะแบบทำงานที่นู่นหรือว่าอยากจะเปลี่ยนประเทศค่อยว่ากัน
แล้วดูเมืองไหนไว้คะที่จะสมัครไป
อ่ามีเมลเบิร์นกับบริสเบนค่ะ
อ้าวทำไมไปบริสเบนนะคนละแบบกันเลยอ่ะ
อืมตอนแรกดูไว้หลายๆอย่างแต่ว่าไม่แน่ใจค่ะก็ศึกษาหาข้อมูลอยู่
ขอไลฟ์สไตล์หนูหน่อยค่ะ
เอ่อหนูยังไงก็ได้
ชอบเมืองไหมชอบเชียงชอบเชียงใหม่ชอบเมืองหรือว่าชอบความเรียบง่ายหรือชอบความท้าทายแบบทำงานหนัก
จริงๆจริงๆถ้าเกิดเงียบๆไปหนูก็กลัวเงียบไปอ่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดแบบไปที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็
เจอผู้คนเยอะ อ่ะ
ก็แบบก็กลัวว่าคนจะเยอะไปหรือเปล่าแบบกลัวเรียนไม่รู้เรื่องหรือแบบเราจะไปเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค บริสเบนโอเคกลับมาที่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 เหตุผลก็คือว่าเราจะมาดูไลฟ์สไตล์ของน้องในเมื่อน้องบอกว่าน้องชอบโอเคถ้าซิดนีย์มันค่อนข้างพลุกพล่านเกินไปคนเยอะมากแล้วก็ค่าครองชีพสูงก็เลย ก็ดีแต่ว่าไม่แนะนำจากสิ่งที่น้องบอกถ้าเกิดไปบริสเบนก็ค่อนข้างสงบเงียบ แต่ก็บริสเบนเป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆที่ไม่ได้โกลด์โคสต์มันจะใกล้โกลด์โคสต์ใช่ไหมแต่ว่าโกลด์โคสต์ก็จะเป็นอีกแบบบริสเบนก็จะไปเป็นเมืองมหาลัยด้วยดังนั้น ก็ไม่ได้มีมหาลัยเยอะมาก ก็เป็นเมืองขนาดค่อนข้างไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ถ้าเกิดเรามาดูเมลเบิร์นเมลเบิร์นคือเป็นเมืองตรงกลางใหญ่เหมือนซิดนีย์ แต่ไม่พลุกพล่านและค่าครองชีพถูกกว่าซิดนีย์แล้วก็งานก็หาง่าย จะเรียนภาษาก็มีหลายที่ แต่ในเมื่อถ้าเกิดน้องบอกว่าอยากจะไปมีโอกาสในการทำไปอยู่ที่นั่นเลย work and holiday ก็ดี แต่ถ้าเกิดน้องดูลอง consider อีก choice หนึ่งเป็นเอ้ย work and study ก็ดี แต่การที่ไปเรียนภาษาไปด้วยเรียนไปด้วยจริงๆ สุดท้ายแล้วก็จะประหยัดค่าเรียน เราจะไปเรียนสถาบันที่ไม่ได้แพงมาก แล้วน้องก็จะไม่ได้น้องจะไม่ได้ภาษาจริงๆ สุดท้ายก็มีเพื่อนคนไทยอยู่ดี เพราะน้องต้องโฟกัสเวลาไปทำงาน สู้เราลองหา working and holiday แล้วก็ไปอยู่เมืองเล็กๆ ที่ให้โอกาสในการขอสัญ พี อาร์ ได้เลย แบบมันมีบางเมืองอย่างที่แทสเมเนียน้องอยู่สองปีสามปีประมาณเนี้ยน้องก็จะได้ permanent resident พอน้องได้เสร็จปุ๊บน้องอาจจะย้ายมาอยู่เมลเบิร์นทีหลังก็ได้เพราะเบสเอ่อตรงนั้นมันก็อยู่ติดกันแล้วน้องก็บินข้ามเกาะมาแค่ชั่วโมงเดียวก็มาอยู่ที่เมลเบิร์นน้องก็เป็น permanent resident น้องก็ทำงานถูกกฎหมายน้องก็ได้ขอสัญชาติต่อไปได้ แต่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 สุดท้ายภาษาอังกฤษก็อย่างที่บอกอะต่อให้คนไทยอยู่มาสิบปีพี่มีเพื่อนทำร้านอาหารมาตลอดอะ ก็ต้องต่อวีซ่าโดยการเรียนภาษาก็ไม่ได้พัฒนาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลย
อ๋อค่ะจริงๆเรื่องรายละเอียดพวกเมืองเล็กๆอ่ะหนูไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจค่ะเพราะว่าเวลาหนูคุยกับ agent เขาก็จะแนะนำแต่เมืองใหญ่ๆถูกไหม
เอเจนต์เขาไม่รู้ขนาดนี้ไงแต่พี่อยู่ที่นั่นมาสองปีแล้วพี่ก็มองโอกาสว่าอยากจะจะไปอยู่ที่นั่นแต่สุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ไทยแต่ว่าเมลเบิร์นเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆทุกวันที่กลับมายังยังคิดถึงเมลเบิร์นตลอดเลยอืม
ใช่
ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็น track พี่พี่อาจจะไปอยู่เมืองเล็กก่อนแล้วก็ทำงานในแบบ skill ที่เขาต้องการแล้วก็ให้ พี อาร์ พอได้ พี อาร์ น้องก็จะเป็นคนที่นั่นน้องก็ค่อยมาเรียนภาษาเรียนภาษาเสร็จน้องก็ค่อยกู้เงินเรียนปอโทปอเอกอะไรก็ว่าไปหรือว่าไม่เรียนแล้วแล้วก็ทำงานก็ได้ครับ
อันนี้หนูขอถามเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราเปรียบเทียบระหว่างแคนาดากับเอ่อ กับอะไรนะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียอ
โอัเค
นไหน มันน่าเรียนกว่ากันนะคะ
คือทั้งสองประเทศน่ารักทั้งคู่ ในความคิดพี่นะแต่อ่ะน้อง <clears throat> น้องน้องจะคิดถึงน้องเคยไปอยู่ต่างประเทศนานๆที่สุดกี่เดือนครับ
อ่าจริงๆหนูหนึ่งปีครึ่งค่ะ
ที่ไหนจ๊ะ
หมายถึงในโปรแกรมที่ในอนาคตใช่ไหม
ไม่ไม่ตอนในในอดีตในประวัติของน้องที่น้องเคยไปอยู่มา
เออหนูยังไม่เคยไปพวกโซน ที่เราต้องพูดภาษาอังกฤษหนูเคยไปแค่
อ่ะ
เมืองจีนแล้วก็แบบที่เหลือก็ไปเที่ยวต่างประเทศเฉย
คุณวัชระครับอยู่อยู่สวีเดนมาหนึ่งปีคิดถึงไทยมากไหมครับอยากกลับมาไทยไหมครับ
อืมอยากไปกินหมูกระทะครับ
<laughs>
ไม่ก็บาร์บีคอนก็ได้ครับคิดถึงอาหารครับผม
เนาะอ่ะนี่คือหนึ่งปัจจัยนะน้องน้องไอซ์การไปอยู่ต่างประเทศนานๆอ่ะเราจะอยากกลับบ้านแล้วปัจจัยแรกก็คือสเอ่อออสเตรเลียถ้าเกิดเป็นเมลเบิร์นบินแปดชั่วโมงมี direct flight เยอะแล้วก็มี low cost airline ซึ่งไม่ถึงหมื่นก็บินกลับไทยได้หรือคิดถึงเอเชียก็บินกลับเวียสิงคโปร์เวียไต้หวันได้ อ่ะไปแคนาดาค่าเครื่องบินอ่ะไปกลับอะอย่างน้อยห้าหมื่นมีให้เห็น น้องต้องนั่งเครื่องบินสองต่ออย่างเมื่อก่อนพี่อยู่บอสตันพี่ต้องนั่งเครื่องจากกรุงเทพไปดูไบดูไบไปบอสตันกรุงเทพดูไบเจ็ดชั่วโมง ดูไบไปบอสตันอีกสิบสามชั่วโมงบวก transit น้องนั่งเครื่องบินประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมง แล้วค่าใช้จ่ายแพงมาก ในการบินไปบินกลับแต่พี่บินกลับทุกสามเดือนนี่คือหนึ่งปัจจัยถามว่าทั้งสองที่ดีไหมอยู่ที่เมืองอย่างที่พี่บอกถ้าเกิดเป็นเป็นเมลเบิร์นอ่ะมันน่ามันเป็น the most livable city in the world อยู่แล้วตั้งแต่ปีซ้อนเมื่อสองปีที่แล้วซึ่งโดนออสเตรียแซงไปดังนั้นคำตอบนี้ตอบโจทย์อยู่แล้วว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกอยู่แล้วแปดปีซ้อนอ่ะตอนนี้เป็นอันดับสองของโลก
ๆเป็นงั้นหนูเรียนที่เมลเบิร์นละกัน
แต่แต่ก็เลยบอกไงน้องต้องมาดูน้องไปดูประเภทใหม่ว่าถ้าเกิดน้องอยากจะแบบ อยากอยู่จริงๆนะให้แนะนำอย่าเสียอย่าเสียเวลาไม่ต้องไปพึ่งการจดทะเบียนด้วย ไปดูเมืองเล็กๆก่อนให้ได้สัญชาติแล้วทำตอนนั้นอะน้อง work and holiday คือเมืองเล็กค่าครองชีพถูกอยู่แล้ว งานก็หายากหน่อยแต่น้องจะเก็บเงินอย่างเดียวแล้วน้องจะสามารถเก็บอายุงานจนขอ permanent resident ได้น้องก็จะเหมือนเป็นประชากรถาถาวรของเขา <coughs> ที่ไม่ใช่สัญชาติอะ หลังจากนั้นน้องก็จะมีมีสิทธิเท่าเทียมกันยกเว้นการเลือกตั้ง อืม
Work and Holiday นี่เราคือสามารถทำงานได้ด้วยใช่ไหมคะ
Work and Holiday ก็เหมือนกับเขาให้น้องทำงานเก็บเงินแล้วก็น้องไปเที่ยวอะแต่ถ้าเกิดน้อง Work and Study น้องก็ทำงานเก็บเงินแล้วเอาเงินไปจ่ายค่าเรียนให้รัฐบาลเขาสุดท้ายน้องกลับมามือเปล่าศูนย์บาท
อ่า
แต่แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องอยากจะลองไปเรียนก็อันนี้เป็นหนึ่งไอที่เป็นตัวพี่พี่จะไป work and holiday แล้วไปอยู่เมืองเล็กเก็บจนได้สัญชาติแล้วก็ค่อยไปเรียนภาษาเอาระหว่างนั้นน้องก็ได้ภาษาอยู่แล้วก็เรียนเอาก็ได้หรือว่าเก็บเงินไปแบ่งเวลาเรียนมันจะไม่ต้องไปเรียน full time เหมือนที่ ที่น้องต้องไปลงทะเบียนตามเงื่อนไขของ work and study อะครับ
แต่ที่หนูคิดไว้ตั้งแต่แรกคือที่อยากแบบอยากจะไปเรียนเพราะว่าเราไม่ได้เก่งภาษาเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปเรียนที่เป็นโรงเรียนเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า
เพื่อนพี่ที่อเมริกาอยู่นิวยอร์กอยู่บอสตันทุกคนนะหรือรวมกระทั่งที่เมลเบิร์นหรือว่าที่ซิดนีย์ที่รู้จักกันมาอยู่เป็นสิบปีทำงานต่อวีซ่านักเรียนตลอดภาษาอังกฤษก็พูดได้เหมือนเท่าตอนที่อยู่ไทยอ่ะ เพราะว่าน้องต้องทำงานเก็บเงินเพื่อส่งเงินมาเรียนภาษาแล้วน้องจะต้องส่งเงินมาเรียนภาษาน้องก็เสียดายเงินน้องก็เอาเงินไปเรียนสถาบันที่ถูกๆเมื่อเรียนสถาบันที่ถูกๆก็มีแต่คนจีนคนไทยคนอินโดคนแขกที่แอบมาเรียนภาษาเพื่อจะเอาวีซ่าไว้ถูกต้องแล้วเอาไว้ทำงานสุดท้ายน้องก็ไม่ได้พัฒนาภาษาอังกฤษจริงๆ สุดท้ายก็เป็นการเอาเงินไปโยนทิ้งเปล่าๆเหมือนที่ ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อะครับ สุดท้ายกลับมาไทยก็รู้สึกเสียดายเงินว่าค่าเรียนภาษาไม่ถูกนะน้องก็ดูแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น้องดูที่ไหนไว้ตอนแรกที่ดูไว้ที่เมลเบิร์นนะครับได้ได้ดูสถาบันไว้ไหม
จริงๆหนูดูหลายที่มากเลยแต่ว่าไม่แน่ใจมีของแบบบอสมีของ วี เอส เอ Center มีหลายที่มากค่ะ
แล้วน้อง consider จากอะไรจากราคาเปล่า
อ่า ราคาด้วยแล้วก็ โปรช่วงที่แบบอาจจะแบบเป็นเรียนหกเดือนแล้วเขาให้ต่อวีซ่าเพิ่มอีกสามเดือนมันแล้วแต่ที่ค่ะบางที่ก็คือเห็นแค่หกเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่สถาบันของเขาอะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่สถาบันแบบนั้นนะก็จะเป็นสถาบันที่ค่อนข้างอย่างที่บอกอะเอาตรงๆอย่างถ้าเกิดอันตัวไหนที่ choice ราคาถูกอะ นั่นแหละแล้วน้องก็ต้องใช้เงินทำงานเก็บส่งแต่ถ้าเกิดน้องไปเรียนตัวแพงอะน้องก็ต้องขอเงินที่บ้านเพราะน้องทำงานเก็บส่งไม่พออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสถาบันภาษาของ Melbourne U หรือของ Monash University นะโอ้โห กระอักเลือด <laughs> ใช่ ขอบคุณน้องไอซ์น้องไอซ์มีไอเดียอะไรอีกไหมหรือว่าเกี่ยวกับ topic ที่เราจะคุยวันนี้เราจะคุยกับการเตรียมตัวสอบ ไอ เอลส์ ด้วยส่วนหนึ่งเมื่อกี้คุยกับคุยกับคุณวัชระไปคุณวัชระไปเรียนได้ทุนไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไม่ต้องใช้คะแนน ไอ เอลส์ แต่ว่าเขาก็ยื่นคะแนน TOEFL ไปแล้วก็ตอนไปเรียนแรกๆก็คือก็ค่อนข้าง struggle เกี่ยวกับการเขียน academic writing ว่าจะเขียนถูกเขียนผิดหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ชินเท่าไหร่อย่างนี้น้องน้องไอซ์มีความเห็นไหมว่าเออ เราอยากจะสมมติเตรียมตัวภาษาเนี่ยอย่างน้องไอซ์จะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียหรือว่าแคนาดาใช่ไหมครับ อยากจะเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรครับ
ค่ะ เอ่อรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้ภาษา
ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดเราแบบอยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันต้องใช้
อืมคือแพลนจะกลับมาทำธุรกิจที่ไทยด้วยใช่ไหมเอ่ย
ค่ะมีมีแผนว่าแบบอยากทำบริษัทแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเราอยากจะทำอะไร
อ๋อ น้องไอซ์จบอะไรมาที่มกรุงเทพอะครับ
อ่าจบการท่องเที่ยวค่ะการโรงแรมการท่องเที่ยว
อ๋อช่วงนี้ก็แย่เลยเนาะ <laughs> การแรมการท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็ตอนแรกทำอยู่กับพี่สาวแล้วทีนี้ก็คือแบบโควิดหนักมากแล้วมันกระทบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงเราก็เลยต้องหยุดก่อน
อ๋อครับ ขอให้น้องไอซ์โชคดีมีอะไรปรึกษาได้ตลอดนะครับก็อยากจะให้น้องมี direction ที่ฟที่รวดเร็วที่ถูกที่ต้องอืมจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่หนูช่วงนี้หนูก็แบบมีแต่แบบที่แบบอยากจะไปเรียนเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็เลยหาข้อมูล
อ๋อ